สวัสดีค่ะ ติ๋มค่ะ รายงานจากโครงการโสมสิริการ์เด้นนะคะ คลอง สิบสาม บึงคอไห อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ แปลงนี้นะคะห่างจากถนนเลียบคลอง สิบสาม เพียง หนึ่ง กิโลค่ะ สามารถเข้าออกทางถนนลำลูกกาได้ หรือจะออกทางถนนรังสิตนครนายกได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งห่างกันแค่ หนึ่ง กิโลค่ะ จากถนนมาแปลงที่ดินค่ะ แปลงนี้นะคะ ขาย สอง แปลงค่ะ แปลง ดี หนึ่ง และแปลง ดี สอง นะคะ มีเนื้อที่ สามร้อยยี่สิบ ตารางวาค่ะ หรือจะขายรวมนะคะที่ หกร้อยสี่สิบ ตารางวาค่ะ เราขายที่ตารางวาละ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคารวมทั้งสิ้น สองล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ โฉนดพร้อมโอนค่ะ ซื้อสดหรือผ่อนก็ได้นะคะ ที่ดินตรงนี้มีความเหมาะมากๆนะคะ ที่จะทำเป็นบ้านสวนนะคะ บ้านพักตากอากาศค่ะ หรือบ้านสวนเกษตร หรือว่าจะเก็งกำไรก็ได้ ที่ดินตรงนี้นะคะ อยู่ระหว่างถนนเลียบคลองลำลูกกาค่ะ ซึ่งห่างจากบริษัทโค้กนะคะ ไทยน้ำทิพย์ประมาณ ห้า กิโลค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับบริษัททิปโป้นะคะ ซึ่งแหล่งความเจริญต่างๆกำลังจะเข้ามาที่ดินแปลงนี้ค่ะ และถนนวงแหวนนะคะ รอบที่สามนะคะ ก็จะผ่านที่คลอง สิบสาม นี้ค่ะ บรรยากาศในแปลงที่ดินจะดีมากๆนะคะ ที่ดินกับระดับถนนจะห่างกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนค่ะ ถ้าหากเราจะสร้างบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ ก็สามารถถมเพิ่มนะคะ และตอนนี้นะคะ ติ๋มอยู่ที่ท้ายแปลงนะคะ ซึ่งท้ายแปลงจะมีบ่อนะคะสำหรับนำน้ำเพื่อรดต้นไม้นะคะ รดกับพืชผลของเรานะคะ ที่ได้ทำการปลูกนะคะ สนใจนะคะ เงื่อนไขพิเศษนะคะ วางดาวที่ ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน บาทนะคะ ผ่อนกับเจ้าของได้นานถึง ห้า ปีนะคะ สนใจทักติ๋มมานะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ